วันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าผมวิ่งกับรองเท้า Brooks คู่แรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ Brooks Ghost 14 นะครับผม
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงรองเท้า Brooks คู่แรกของผมนะครับ เพิ่งซื้อมานะครับ เป็นรุ่น Limited Edition ด้วยนะ ก็คือรุ่นตัวฉลอง New York Marathon นะครับ ก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังนะครับ ทุกคนสามารถร่วมตอบคำถามในคลิปผมได้นะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะครับผม และเหมือนเดิมยังสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของเจ้ากล่องรองเท้าสีดำ Keep in Box ได้นะครับ ผู้ชม TonixTV ได้รับราคาพิเศษ 690 บาท 6 กล่องรวมส่งนะครับ โดยติดต่อตาม LINE ID ด้านหน้าจอนะครับผม เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ ว่ารองเท้าคู่นี้เป็นยังไง เป็น Brooks คู่แรกนะครับผม ถ้าสังเกตดูเนี่ยหน้าผ้าเขาที่เป็นหน้าผ้าเมชเนี่ยเขาจะทำเป็นรูป พวกตึกที่อยู่ในเมืองนิวยอร์กนะครับ ก็จะเป็นลายแอนิเมชันหรือว่าลายกราฟิกนะเอางี้ดีกว่าลายกราฟิกนะครับที่เป็นรูปตึกต่างๆนะครับ อยู่บนเนื้อผ้าที่เป็น mesh นะครับ ก็ถือว่าแปลกดีนะ เพราะว่า Brooks 14 เท่าที่ผมดูในเว็บมันเนี่ยเขาก็จะเป็นสีสันพื้นๆลายธรรมดา แต่จะมีลายอื่นด้วยนะ จะมีลายอื่นแบบ เป็นรูปแก้วเบียร์อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ผมเท่าที่ดูเนี่ยก็เลยเลือกคู่นี้มานะครับว่าลายมันก็ค่อนข้างเข้าท่านะครับ ส่วนของ upper นะ ดูเหมือนจะหนานะครับของหน้าผ้าที่เป็น mesh เนี่ย แต่ระบายอากาศโอเคนะครับ การสวมใส่เข้าไปเนี่ย ใส่สบายเลยนะครับ เพราะว่าตัววัสดุที่เขาหุ้มอยู่ตรงข้อเท้าตรงเนี้ย นุ่มสบาย heel cup heel counter เนี่ยแข็งปักเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวเชือกนะ เชือกที่เขาให้มาในรุ่นนี้นะครับ เป็นเชือกแบบทรงกลมนะ แต่เท่าที่ผมเห็นรุ่นอื่นใน Ghost 14 หรือ Ghost 14 เนี่ยเขาจะทำเป็นเชือก แบนนะ แต่ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาทำมาเป็นอาจจะเป็นรุ่นพิเศษแหละ เขาก็เลยทำมาเป็นเชือกกลมนะครับ รัดเข้าไปแล้วโอเคนะ แต่มันอาจจะดูหนาไปหน่อยนะครับ กะว่าจะไปเปลี่ยนเป็นเชือกแบนๆอยู่นะครับ ที่ชอบอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของข้างในนะครับ หรือแผ่น insole นะ insole ของเขาถอดมาได้นะครับ คือ insole ถอดมาได้เนี่ยผมชอบที่ว่าเวลาเท้าเราเปียกๆขึ้นมาจากการวิ่งเนี่ยกลัวจะเหม็นนะ เราก็เอามาล้างแล้วก็เอามาตากลมได้นะครับ ถือว่าชอบนะครับมีแผ่น insole ที่ถอดได้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ชอบนะ อันนี้ถือว่าการสวมใส่โดยรวม ถือว่าล็อกข้อเท้าได้ดีนะครับ ระบายอากาศดีโอเคนะครับผม
Why you keeping me waiting?
ความสูงส้นของเจ้ารองเท้าคู่นี้อยู่ที่ 36 มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าอยู่ที่ 28 มิลลิเมตรนะครับ เป็นรองเท้า drop 12 นะครับ มีโฟมตัว DNA Loft 100% นะครับ ทั้งหมดทั้งก้อนนะครับ ผมลองวิ่งรองเท้าคู่นี้ที่ 16 โลนะครับ แต่วิ่งไม่ได้เร็วมากนะ วิ่งที่โซน 2 นะครับ โซน 2 8 โล แล้วก็โซน 3 อีก 8 โลนะครับ <coughs> ซึ่งลองวิ่งดูเนี่ย pace ของผมไม่ได้วิ่งเร็วมากนะครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยประมาณเพจ7นะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ทำให้เราวิ่งได้เรื่อยๆนะครับ หัวใจไม่ได้ทะลุอะไรมากนะครับ ก็วิ่งไปได้เรื่อยๆนะครับ ด้วยน้ำหนักเขาเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 270 กว่ากรัมนะครับ ซึ่งเกือบถึง 300 กรัมนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ไม่ได้เบามาก และก็เป็นรองเท้าที่ไม่ได้หนักมากนะครับ ยังอยู่ในรองเท้า Daily Trainer ที่มีน้ำหนักอยู่กลางๆนะครับ ถ้าให้คะแนนของความนุ่มของโฟมตัว DNA Loft เนี่ย คะแนนในส่วนตัวของผมนะ ความนุ่มของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 8 กว่าๆนะครับ เป็นความนุ่มมีความยังอยู่ในหมวดของความนุ่มอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้นุ่มมากขนาดนั้นนะครับ ส่วนความเด้งเหมือนกันความเด้งมีความเด้งอยู่ด้วยนะครับ โฟมอันนี้ มีความเด้งอยู่ที่ประมาณ 8 กว่าๆเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครเห็นต่างยังไงก็พิมพ์มาบอกได้นะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ กับโฟม DNA Loft นะ ถือว่าเป็นโฟมที่ไม่ได้แข็งไม่ได้กระด้างมากนะครับ ก็ยังถือว่ามีความนุ่มแล้วมีความเด้งของเขาอยู่นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าตัวโฟมเนี้ยมันอาจจะดูแน่นหน่อย อาจจะไม่ได้ดูให้ตัวมาก แต่ผมเชื่อว่าลองวิ่งอีกนิดนึงนะ ผมเชื่อว่าโฟมตัวนี้น่าจะนุ่มกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ ว่าพอวิ่งไปเยอะๆแล้วเนี่ย โฟมมันจะนุ่มกว่าเดิมไหมนะครับ เท่าที่ดูในเว็บต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่ารองเท้าคู่นี้เผลอๆเอาไปวิ่งในทางที่แบบเป็นเทรลนิดๆได้ด้วยนะครับ เพราะว่าดูยางของเขานะครับ มันจะดูแบบสมบุกสมบันมากนะครับ เป็นรองเท้าที่สามารถลุยๆได้นะครับ ลุยได้ทั้งพื้นผิวถนนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นพื้นผิวที่ลุยๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่สมบุกสมบันนะครับ ขออนุญาต ไปลองก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ ว่าตัวยางตัวนี้เนี่ยจะสึกเร็วไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังตอนครบระยะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับกับเจ้ารองเท้า Brooks คู่แรกของผมนะครับ Brooks Ghost 14 หรือว่า Ghost 14 นะครับ วันนี้ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ย ป่านนี้ Brooks รุ่นนี้คงเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจเรื่องตัว Limited Edition รุ่นนี้นะ ที่เป็น New York Marathon นะครับ ที่ซื้อมาอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากลองว่าตัวโฟมของ DNA Loft ของ Brooks เนี่ยเขานุ่มเขาเด้งแค่ไหนนะครับ ก็เลยซื้อมาลองนะครับ แต่ถ้าถามว่าโดยรวมแล้วรองเท้าคู่นี้โอเคไหมใช้ได้นะครับ เป็น Daily Trainer ที่ดีนะครับสำหรับคนที่เพิ่งหัดวิ่งก็ได้นะ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการวิ่งเรื่อยๆ วิ่งยาวๆ แล้วก็ มีความนุ่มความเด้ง แล้วก็มีรองเท้าที่คอย support เราล็อกข้อเท้าได้ดีนะครับ แต่ก็จะมีน้ำหนักนิดนึงนะ ไม่ใช่รองเท้าเบา ไม่ใช่รองเท้าหนักนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งกับเราได้เรื่อยๆ เป็นคู่ซ้อมกับเราได้เรื่อยๆนะครับผม มีหน้าผ้าที่โอเคนะครับ ถือว่าแม้จะดูหนาๆนะ แต่ระบายอากาศโอเคนะครับ แล้วก็นอกนั้นใครที่เคยใช้รุ่นนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากแชร์ประสบการณ์ในการใช้รุ่นนี้สามารถพิมพ์ คอมเมนต์เข้ามาแนะนำได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามช่วงนี้นะครับ โดยคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าคุณว่ารองเท้าคู่นี้นะครับ Brooks Ghost 14 เนี่ย จะมีความนุ่มในระดับไหนเต็ม 10 คะแนนนะครับ ยังไงพิมพ์คำตอบของคุณมาได้นะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะครับผม ช่วงท้ายมีประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถาม ในคลิปครั้งกันก่อนด้วยนะครับ ยังไงติดตามชมช่วงท้ายได้นะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจจะเอารองเท้าคู่นี้มาเทียบกับคู่อื่นๆให้ฟังนะครับผม หรือถ้าใครอยากจะให้ลองเทียบกับรองเท้าคู่ไหนพิมพ์มาบอกได้นะครับ อย่างนั้นเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุขในทุกๆวัน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้างหน้านะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิป 2 คลิปนะครับ คลิปแรกคือคลิปที่ผมพาเด็กๆไปเที่ยวโรงแรมนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับ คำถามของครั้งนั้นเนี่ยก็ถามว่า คำว่าโยเยของน้องไอรินะครับ แปลว่าอะไร สวัสดีค่ะไอริคะ วันนี้อารมณ์ไม่ดี <laughs> ขึ้นตื่น โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกดกันเลยนะครับ ไอริกดไหมคะ กดไหมคะ ยังไม่ได้นอนใช่ยังไม่ได้นอนเธอ เฮ้ยเธอ กดไหมคะ ไม่กดเว้ย โอเค อย่างนั้นไอริไม่กดนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อกดเองนะครับ 1 2 3 ผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่โอ้ยทำไมสั้นจังวะ ปึ้ง คุณบุญเลิศนะครับผม ยินดีด้วยนะครับไงคุณบุญเลิศดูช่องเราอยู่แล้วนะครับยังไงรบกวนฝากส่งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อมาให้ด้วยนะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวไป เดี๋ยวมาดูคุณบุญเลิศตอบเอาจำได้แล้วคุณบุญเลิศตอบว่าคำว่าโยเยของไอริแปลว่าไปโรงแรมนะครับผมตอบถูกต้องแล้วนะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาหมุนอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่พูดถึงรองเท้า ของปีที่แล้วนะครับผมรวมรองเท้าของปี 2021 นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มหมุนกันเลยนะครับไอริกดไหมคะ
เกมว่าจะเปิดเสาหน้าจอไหมก็ต้อง
ไม่กดนะครับโอเค หนึ่งเดี๋ยวตั้งให้มันหมุนนานๆหน่อยนะครับ โอเค รายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามของคลิปนี้อยู่ตาม หน้าจอนะครับผม โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเรามา เริ่มหมุนกันเลยนะครับ1 2 3ผู้โชคดีของคลิปนี้ ได้แก่
พี่ทำไมผมเล่นไม่ได้พี่ พี่เกอร์ทำไมผมเล่นไม่ได้ พี่เกอร์ทำไมผมเล่นไม่ได้พี่
คุณทินกรทาคะนานันนะครับผม ยินดีด้วยกับคุณโต้งนะครับคุณโต้งได้รางวัล2คลิปแล้วนะครับขอบคุณคุณโต้งนะครับและขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามนะครับผมยังไงคุณโต้งฝากพิมพ์ชื่อเดี๋ยวเรามีอยู่แล้วนะอย่างนั้นขอบคุณมากนะครับกับ ตัว ขอบคุณมากนะครับที่ร่วมตอบคำถามนะครับเดี๋ยวมาดูคุณโต้ง ตอบว่าชอบรองเท้าคู่ไหนนะมาดูเพราะว่าคำถามของคลิปนั้นเนี่ย ผมถามว่า ชอบรองเท้าคู่ไหนนะครับในทั้งหมดนะครับ มาดูคุณโต้ง ตอบว่าชอบ2คู่นี้ครับ ก็คือชอบ Skechers Go Run Laser Access กับ Hoka Mark 4 นะครับผมแล้วเขาบอกว่าขอให้เที่ยวกับครอบครัวอย่างมีความสุข และสนุกเดินทางปลอดภัย <laughs> ขอบคุณมากนะครับคุณโต้งเป็น ผู้ชมที่น่ารักมากๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่ร่วมตอบคำถามทุกๆคลิปเลยนะครับขอบคุณมากนะครับผมยังไงเดี๋ยวคุยกันนะครับ อย่างนั้นเท่านี้ก่อนนะครับอย่างนั้นเราไปแล้ววันนี้ไอริไม่คุยด้วยเลยไอริ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายกล้องค่ะ ไอริค่ะบ๊ายบายกล้องค่ะ ไอริค่ะ ไม่ สนใจเลยโอเคอย่างนั้นเท่านี้ก่อนนะครับยังไงทุกคนดูคลิปที่ผมทำไว้ได้ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง TonixTV เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ